ไฮโยฮะวันนี้มาอยู่กับเกมบาสกันเช่นเคยนะโย โย โอ้โหเราด่าฟ้าฟ้าฟ้านะฮะ จะปิดกล้องก่อนนะโย โย ไปไป ไปไปบนบนบน ข้างกันนะ ฟ้าฟ้า โอ้สุดยอดนะ เจเจเจ
ซิ่งบ่อยๆแล้ว
จริงๆซิ่งมาจริง
เอาละครับผมทั้งคู่จะต้องแข่งขัน
เย่เย่
เพื่อการ
เฮ้ยโย come on
ชนะเลิศคุณเป็นเทพีแห่งความแค้น
เฮ้ยโยโยโยเริ่มนะไอ้สุกาตาบาสิกาตาบาบา อามูโตกา
พบกับอิฐอิสรพงศ์
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเรามาจับฉลากในการร้องกันครับ อิฐอิสรพงศ์ในฐานะที่เป็นผู้เข้ามาเพื่อชิงตำแหน่งของเขาคุณจะได้เป็นผู้จับฉลากลำดับในการร้อง
โยนขึ้นลงสลับกันลง เฮ้ย
จับอย่างมั่นใจ
จับอย่างมั่นใจครับนี่ของอิฐครับ
เรียบร้อยจ้า นี่นะครับโอ้โหสุดยอดกล้วยทอดสองถุงนะ
มี moment ร้องหลังพี่อิฐบ้าง
ฉันขึ้น
ก่อนพี่อิฐตลอดเลยใช่ป่ะ เออแล้วครั้งที่แล้วก็มาร้องก่อนเขาไงพอร้องก่อนเขาปุ๊บเขาเสียแชมป์สิบสี่สมัยเลย
คือมี moment อยากจะร้องหลังบ้าง
นี่ เอ้ย
ให้เขาได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ต้องดูว่าอิฐอนุญาตหรือเปล่าเพราะว่าอิฐจับมาคืออิฐได้ร้อง ก่อนครับผม ในที่สุด moment นั้นก็มาถึงชีวิตหนูจนได้ นะใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ครับ
ผลปรากฏออกมาว่าได้ร้องหลังนะคะ ดีดีที่ได้ moment แบบนี้ ก็คือคิดในใจอยากได้ moment แบบนี้บ้างค่ะก็จะสามารถที่จะเลือกกลยุทธ์ว่าจะเอาแนวเพลงไหนไปสู้
อ่า
ได้ หนูก็คิดนะคะว่าพี่น่าจะมาในแนวเพลงหวานแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้พี่เขาจะคิดกลยุทธ์ใหม่หรือเปล่าที่จะมาสู้กับส้มวันนี้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดกล้วยทอดสองถุงเลยนะ มุกนี้ใช้ฟรีไม่จ่าย โดนแล้วโอ้โห สวยงามมากครับฝั่งนู้น
เอาละครับตัดสินใจเรียบร้อยแล้วจะเอาเพลงอะไรมาทำสงครามในครั้งนี้ครับ
เรียบร้อยจ้า โอ้โหสุดยอดกล้วยทอดสองถุงแน่ โยนขึ้น
แนวหวานแล้วก็มีความกรุ้มกริ่มในบทเพลง ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะถ่ายทอดออกมาได้ดี คือมันต้องเลือกเพลงที่เข้ากับเราที่สุด เป็นตัวเราที่สุด เราถ่ายทอดได้ดีที่สุด เพื่อที่จะสู้น้องส้มได้ครับ แล้วก็เพลงนี้ไม่ค่อยมีคนที่มา cover
อันตีสามเรียบร้อยจ้า
น่าจะได้คะแนน
โหวันนี้รู้สึกจะมีโชคเยอะมากนะฮะ อันตีสามเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มประกาศสงครามการกลับมาของผู้ในคู่ที่สี่ครับ
คือแบบเบียดมาเบียดไป เฮ้ย
มาแล้วครับพระนครหญิงอิสรพงศ์นักกลยุทธ์เพลงร้ายด้วยความหวานหวานเสน่ห์ลงสู้สงครามที่เต็มไปด้วยความกดดันแรงของเขาจะเพียงพอที่จะสู้ในสงครามนี้หรือไม่
เอาเย อีกหนึ่งอีกหนึ่งเลย มองขึ้นไป เก็บเก็บ
มาดูกัน
เรียบร้อยครับ ผมชนะ โอ้โหบ๊ายบายครับ